Never break, always fight, never quit, do it right, play the game, win it life, have no shame, there's no time, feel the pain, live the grind, I could change.
สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เจเจพามาเล่นเกมอัศจรรย์โทเทมนะ โอเค วันนี้มีทุนมาแค่ห้าร้อยบาทนะจ๊ะ ขอเล่นเบ็ดสิบบาทก่อนละกัน อ่ะ หมุนเองนะ ยังไง ยังไง อ่า ไปจ้า ไม่มีตัวคูณหรอ อุตส่าห์เชื่อมได้ตั้งเยอะ เลิศ คูณสิบเข้าไปจ้ะ เป็นไงล่ะ ดอกแรก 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 สามร้อยห้าสิบบาทนะคะ อ่า ทุนเราเพิ่มมาแล้วนะ เอาไงดี เพิ่มเบ็ดไหม อ่ะ ขยับอีก หนึ่งขั้นแล้วกัน เปิดออโต้ไปที่ห้าสิบหมุน เริ่มเลย เฮ้ย เพิ่มเบ็ดเราต้องแตกนะเว้ย แก ไว้คู่ไม่มาจริงเหรอ ไว้คู่อ่ะ ไว้คู่ ไว้คู่อ่ะเพื่อนสาว ไว้คู่อ่ะเพื่อนสาว อุ้ยเงียบจัด เงียบจริง เงียบมาก ตัวคูณก็น้อยน้อย ไปคู่ไม่เข้าจริงอ่ะ เราเปิดตั้งห้าสิบหมุนน่ะ อุ้ยไม่มีตัวเชื่อมอ่ะ กำไรที่หามาได้ตอนนี้ก็คือหมดแล้วจ้ะ โอ้ย ท้อแท้ ท้อแท้ใจ อ่ะ วายคู่ขอสักทีเหอะเอาดีๆดิ สิบหมุนสุดท้ายแล้วเนี่ย ตีทุนคืนไม่ได้เลย โทเทมจ๋า เราจะไม่มาเล่นเธออีกนะ เธอเกเรแบบเนี้ย อาฮะ ร้องไห้แล้วนะ หมดแล้วเนี่ยห้าสิบหมุนเนี่ย หรือต้องให้หมุนเอง คือทุนหายกำไรหดมากแม่ โมโหแล้วแม่หัวอุ่นแล้วเนี่ย อ่ะมาคูณสิบ ก็ได้แค่แปดสิบบาทอะแกมันตัวถูกอะ แล้ววายคู่ไม่มาเลยแล้วเวลาแบบวายมาแถวอย่างเงี้ยก็ไม่มีตัวเชื่อม เอาไง เธอจะเอายังไงกับฉัน ตกลงว่าเธอจะเอายังไงกับฉัน ไม่รู้ว่าเธอมาแบบไหน ทุนคืนมาละ อ่ะขอกำไรขึ้นหลักพันได้เลิกเล่นเลยอะ ฉันจะบายบายเธอเลยโทเทมแล้วฉันจะไม่กลับมาอีกขอร้อง เธอไม่แตกเลย ฉันร้องไห้ในใจ คูณห้าไป เฮ้ย จริงดิ เฮ้ยแก <laughs> อ่าฮะ ไม่เล่นแล้วนะ ไม่เล่นแล้วนะ จริงๆนะโป้ง ไม่เล่นด้วยแล้วนะ แล้วดูดิ แล้วคูณหนึ่งมันคูณได้ที่ไหนล่ะ โอ้ ทุกคนเราไม่ฝืนแล้วนะ ไม่งั้นเราจะไม่ได้กำไรเลย ก็คือมันไม่แตกเลยทุกคน ใครอยากตามมาเล่นคลิกลิงก์ใต้คลิปนี้แล้วตามมาเล่นได้เลยนะจ๊ะ แต่ว่าอย่ามาเล่นเกมนี้นะจ๊ะ มันไม่แตกเด้อ มาเล่นเกมอื่น โอเคไหม บ๊ายบายจุ๊บๆจ้า แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะจ๊ะ บ๊ายบาย ฝากกดไลค์กดแชร์คลิปด้วยนะ กด subscribe ช่องให้เราด้วยนะจ๊ะ บ๊ายบาย
Never quit, do it right, play the game, win it life, have no shame, there's no time, feel the pain, live the grind, I could change, in my mind, pick a lane, commit and climb, the only way to win it life. I never miss, that's fact, taking big swings, hand me the bat, put me in the ring, you'll go out in a bag, cause I sing what I mean and I bring it to the mad light. Ain't got time to kill, I got time to feel, I took the red pill, I know life's short so I wanna live real, but how's it supposed to feel?